ชาวนาบรรลุโสดาบัน กาลเทศะหมายถึง เวลาอันควรหรือไม่ควร บุคคลใดกล่าวความจริง และพูดถูกกาลเทศะ คือ เวลาที่สมควรพูดย่อมเกิดประโยชน์เมื่อพูดออกไป ย้อนอดีตเมื่อครั้งพุทธกาล ชาวนาคนหนึ่งประสบเคราะห์จากการถูกใส่ร้าย ทำให้เขาถูกลงโทษจากความผิดที่เขาไม่ได้ทำ เดชบุญที่รอดตายมาได้ เพราะกล่าวอ้างถึงพุทธพจน์ อันเป็นความสัตย์จริง และพูดได้ถูกกาลเทศะ เรื่องมีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง ขณะที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร ในเขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้น ตอนเช้าของทุกวัน ชาวนาคนหนึ่ง ออกจากเรือนไปทำภารกิจ คือการไถนาของตนซึ่งอยู่ไม่ห่างจากกำแพงพระนครเท่าใดนัก ก่อนรุ่งเช้าวันนั้น ตอนกลางดึก มีคณะโจรลอบเข้าเมืองทางท่อระบายน้ำ มุดลอดอุโมงค์เข้าไปโจรกรรมที่บ้านเศรษฐีคนหนึ่ง เมื่อเก็บกวาดทรัพย์สินเงินทองไปได้เป็นจำนวนมาก ก็หลบหนีไปทางท่อน้ำเช่นเดิม ปรากฏว่า มีโจรคนหนึ่ง ยักยอกเงินที่โจรกรรมมาเป็นของตน ประมาณ1,000เอาไปบรรจุใส่ถุงผ้าไว้ โดยที่คณะโจรไม่ทันรู้เห็น เมื่อออกจากเมืองแล้ว คณะโจรนั้นเดินฝ่าความมืดไปถึงนาของชาวนาคนดังกล่าว ก็หยุดพักแบ่งทรัพย์สินเงินทองคนละเท่าๆกัน ก่อนจะแยกย้ายกันหลบหนีไป ข้างฝ่ายโจรที่ยักยอกเงินไว้1,000เมื่อได้รับส่วนแบ่งจากหัวหน้าโจรแล้ว ด้วยความมืดและรีบร้อนจะหลบหนี อีกทั้งเกรงเพื่อนจะจับได้ว่าตนเล่นไม่ซื่อ เป็นเหตุให้โจรคนนั้น ทำทรัพย์ 1,000 ในถุงผ้าที่ยักยอกไว้ตกหล่นอยู่กลางทุ่งนาโดยไม่ทันรู้ตัว ตอนใกล้รุ่งของเช้าวันต่อมา พระบรมศาสดา ทรงกำหนดพุทธญาณตรวจดูสัตว์โลก ตามพุทธวิสัย ก็ปรากฏชาวนาคนนั้น อยู่ในข่ายพุทธญาณของพระบรมศาสดา เมื่อทรงพิจารณาใคร่ควรดูก็ทราบสาเหตุที่จะเกิดกับชาวนาผู้นั้น กล่าวคือ ในอนาคตอันใกล้ ชาวนาผู้นั้น จะตื่นนอนไปไถนาของตนตอนเช้าตรู่ และในเวลาใกล้เคียงกัน เจ้าของทรัพย์กับพวก ก็ออกติดตามรอยเท้าของคณะโจร ที่ปล้นทรัพย์สินของเขามา เมื่อพบเห็นถุงผ้าบรรจุเงิน1,000ที่โจรทำหล่นไว้โดยไม่รู้ตัว แต่หล่นอยู่บนที่นาผืนนี้ ย่อมเข้าใจว่า ชาวนาเป็นพวกโจร ที่ขโมยทรัพย์สินของตน จับตัวไปส่งให้ทางการบ้านเมืองลงโทษ ถ้าพระองค์ไม่เสด็จไปโปรด จะไม่มีใคร มาช่วยเป็นพยานยืนยันความบริสุทธิ์ของชาวนาได้เลย ทรงทราบว่า ชาวนามีอุปนิสัยที่สามารถบรรลุมรรคผลชั้นโสดาบัน แต่ก็ไม่อาจช่วยเหลือตัวเองให้พ้นความผิดที่ไม่ได้ก่อขึ้น ทางรอดของชาวนาคือ พระองค์เสด็จไปโปรด เช้าตรู่ของวันนั้น ชาวนาตื่นนอนออกจากบ้านไปไถนาเช่นเคย เมื่อไปถึงผืนนาปรากฏว่า ได้เห็นพระบรมศาสดา เสด็จมาถึงที่นาของตน พร้อมด้วยพระอานนท์พุทธอนุชา ชาวนารีบเข้าไปถวายบังคม แล้วย้อนไปไถนาของตนต่อไปอีก พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสอะไรกับชาวนา เสด็จไปยังผืนนา บริเวณที่โจรทำถุงผ้าบรรจุเงิน1,000ตกหล่นอยู่ ทรงทอดพระเนตรถุงผ้า แล้วตรัสกับพระอานนท์พุทธอุปถาก อานนท์เธอเห็นไหมอสรพิษ พระอานนท์มหาเถระทูลว่า เห็นพระเจ้าข้าอสรพิษร้าย ฝ่ายชาวนาได้ยินพระบรมศาสดาตรัสกับพระอานนท์เช่นนั้นจึงคิดอยู่ในใจ ที่นาผืนนี้เป็นที่เดินไปมาทั้งในเวลาและนอกเวลาของเรา ได้ยินว่ามีอสรพิษอยู่ในที่นั้น เมื่อพระพุทธองค์เสด็จนำพระอานนท์จากผืนนาไปแล้ว ชาวนาก็ถือด้ามประตักไป โดยตั้งใจว่า เราจะฆ่าอสรพิษตัวนี้เสียให้จงได้ เพื่อไม่ให้มีโอกาสมาฉกกัดเรา แต่พอเดินไปถึงบริเวณที่พระพุทธองค์ทรงประทับยืนตรัสกับพระอานนท์ กลับเห็นถุงผ้าบรรจุทรัพย์วางอยู่ ก็คิดในใจอีก อสรพิษที่พระศาสดาตรัสถึง คงหมายถึง ถุงผ้าบรรจุเงิน1,000ใบนี้เป็นแน่ ทรัพย์จำนวน 1,000 สมัยพุทธกาล สำหรับคนระดับชาวนาถือว่ามหาศาลมาก รีบคว้าถุงผ้าใบนั้นไปหาที่เก็บซ่อน แต่ความที่ชาวนาเป็นคนไม่ฉลาด เมื่อไปถึงที่ลับตาแห่งหนึ่ง ก็ขุดดินกลบถุงไว้ แล้วย้อนกลับไปไถนาของตนตามเดิม ฝ่ายเศรษฐีเจ้าของทรัพย์กับพวก เมื่อรู้ว่าพวกโจรลักเอาทรัพย์สินเงินทองไปเป็นอันมาก ก็ชวนกันสะกดรอยตามจนถึงที่นาของชาวนาผู้นั้น พบพิรุธว่าพวกโจรชวนกันมาแบ่งทรัพย์สินอย่างที่นา และได้เห็นรอยเท้าของชาวนาเดินมาตรงนี้ หลังจากนั้นก็เดินไปยังที่ลับตาแห่งหนึ่ง ฝ่ายเจ้าทรัพย์จึงสะกดตามรอยเท้าของชาวนา พบตำแหน่งที่ซ่อนถุงทรัพย์ที่ชาวนานำไปซ่อนไว้ เมื่อนำดินที่กลบถุงออกไปก็พบถุงทรัพย์ของตน จึงถือถุงใบนั้นไปคาดคั้นเอาความจริงจากชาวนา เจ้าปล้นทรัพย์เรามาแล้ว ยังทำทีเป็นไถนากลบเกลื่อนพิรุธ จะยอมรับสารภาพโดยดีหรือไม่ เมื่อชาวนาปฏิเสธว่าไม่ใช่โจร เจ้าทรัพย์จึงโบยตีด้วยท่อนไม้จนบอบช้ำ ก่อนจะนำตัวไปมอบให้พระราชาแห่งนครสาวัตถีทรงเป็นผู้ไต่สวน พระราชา ทรงสดับฟังเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว ทรงเห็นว่ามีความผิดจริงจึงรับสั่งให้ราชบุรุษ นำตัวชาวนาไปยังลานประหารชีวิต บรรดาราชบุรุษก็ช่วยกันจับชาวนามัดมือไพล่หลัง หลังเคี่ยนด้วยหวาย ขณะเสือกใสไปสู่แดนประหาร ฝ่ายชาวนาผู้นั้น แม้จะถูกเฆี่ยนตีเพียงใด ก็ยังพูดแต่ประโยคเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาว่า อานนท์เธอเห็นไหมอสรพิษ เห็นพระเจ้าข้าอสรพิษร้าย จนถึงลานประหารก็ยังคงพูดประโยคเดิม ซ้ำไปซ้ำมาไม่ขาดปาก ทำให้บรรดาราชบุรุษเกิดความสงสัยมากถามชาวนาขึ้นว่า เจ้านำถ้อยคำพระบรมศาสดา ที่ตรัสแก่พระอานนท์มาพูดซ้ำไปซ้ำมาเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ชาวนาบอกว่าเราจะอธิบายก็ต่อเมื่อได้เข้าเฝ้าพระราชาอีกครั้งหนึ่ง สมัยพุทธกาลผู้คนส่วนใหญ่เคารพเลื่อมใสพระพุทธองค์มาก เมื่อชาวนาอ้างถึงพระองค์พวกราชบุรุษก็ยอมพากลับไปเข้าเฝ้าพระราชา กราบทูลให้ทรงทราบ คำพูดซ้ำๆกันของชาวนา พระราชาจึงตรัสถามว่า เหตุใด เจ้าจึงนำคำตรัสของพระศาสดาและพระอานนท์มากล่าวถึงซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้น เพราะเหตุว่าข้าพระองค์ไม่ใช่โจร แล้วกราบทูลเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เริ่มจากตื่นนอนไปไถนาถึงตอนพบถุงผ้าแล้วนำไปฝังไว้ ด้วยคิดว่าเป็นลาภลอยไม่นึกว่าเป็นของโจร มาทำตกหล่นอยู่บนผืนนาของตน พระราชาทรงสดับฟังอย่างถี่ถ้วน พิจารณาดูแล้ว ทรงตรัสกับข้าราชบริพารว่า ชาวนาผู้นี้กล่าวอ้างพระดำรัสของพระพุทธองค์ผู้เป็นเลิศในโลก เพื่อเป็นพยานความจริงเราจะเว้นไว้ไม่ประหารชาวนาชั่วคราวก่อน เพราะเราต้องการรู้ความจริงเรื่องนี้ ก่อนตัดสินอะไรลงไป ตกเย็นวันเดียวกันพระราชาให้ราชบุรุษ พาชาวนาติดตามพระองค์ ไปยังที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลถามพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์เช้าวันนี้ ได้เสด็จไปยังผืนนาของชาวนาผู้นี้พร้อมกับพระอานนท์หรือ ถูกต้องมหาบพิตร พระองค์ทอดพระเนตรเห็นอะไรในที่นาผืนนั้น พระราชาทูลถาม ถุงผ้าบรรจุทรัพย์มหาบพิตร ทอดพระเนตรเห็นแล้ว ทรงตรัสกับพระอานนท์ด้วยคำใด ราชาทูลถามอีก อานนท์เธอเห็นไหมอสรพิษ ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐเลิศโลก ถ้าชาวนาผู้นี้มิได้กล่าวอ้างถึงคำตรัสของพระองค์ เขาจะถูกประหารชีวิต แต่เมื่อชาวนากล่าวถึงคำตรัสของพระองค์แล้ว เขาจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป พระบรมศาสดาทรงทราบว่า ชาวนาพ้นภัยที่ไม่ได้เป็นผู้ก่อไว้แล้ว จึงมีพุทโธวาทกับพระราชาว่า แม้ตถาคตกล่าวคำมีประมาณเท่านั้นแล้วผละไป แต่บุคคล กระทำกรรมใดแล้วเดือดร้อนในภายหลังย่อมมีอยู่ เนื่องจากบุคคลกระทำกรรมไม่ดีไม่งาม ย่อมโศกเศร้าในภายหลัง อันเป็นกรรมที่บัณฑิตไม่พึงกระทำ พระพุทธองค์ทรงตรัสถึง การสร้างกรรมดีในอดีตไว้ให้มาก กรรมดีย่อมคุ้มครอง ส่วนบุคคลที่สร้างกรรมชั่วไว้มาก กรรมชั่วย่อมติดตามทำลายผู้นั้น หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นเป็นต้น เมื่อแสดงธรรมเทศนาจบลง ชาวนาผู้เป็นอุบาสกได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุขั้นโสดาบัน แม้ภิกษุทั้งหลาย ซึ่งประชุมกันอยู่เบื้องหน้าที่ประทับก็บรรลุธรรมไปตามๆกัน มีขั้นพระโสดาบันเป็นอย่างน้อย ส่วนชาวนานอกจากได้เข้าถึงความเป็นอริยบุคคลชั้นต้น ยังอาศัยการพูดอย่างถูกกาลเทศะคือโอกาสอันสมควรพูดและอ้างถึงความสัตย์จริงตามพุทธดำรัสของพระบรมศาสดา ทำให้พระราชายกเลิกการลงโทษทันที ปล่อยตัวชาวนาเป็นอิสระ สั่งราชบุรุษให้ติดตามกลุ่มโจรตัวจริงต่อไป